ครูบาคิดว่าเออบางทีก็ต้องมีจุดพอให้ตัวเองบ้าง ถ้าไม่มีจุดพอให้ตัวเองทุกข์จนตายเลยนะโยม บางคนนั้นไม่มีจุดพอให้ตัวเองเลย อ่าชีวิตทั้งชีวิตทำแต่งาน บางคนหาแต่เงิน บางคนสมัยนี้นะโยมไหว้พระไม่ค่อยอยากได้อะไรอ่าขอให้รวยขอให้รวยขอให้เงินเยอะๆโยมคิดว่าถ้าโยมมีแต่เงิน รวยเป็นเศรษฐี แต่ว่าโยมขาดอย่างอื่น สุขภาพที่ดี โยมมีเงินแต่สุขภาพไม่ดี เป็นโรคตับโรคไตหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตความดันเบาหวาน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งปุ๊บช็อกปั๊บ ไม่ได้ใช้ตังค์แล้วโยม เงินไม่มีประโยชน์แล้ว บางคนมีเงินอย่างเดียวเป็นเศรษฐี แต่ว่าบริวารไม่ดี ลูกไม่ดี ผัวไม่ดี เมียไม่ดี ญาติมิตรไม่ดี คนรอบตัวไม่ดี ไม่มีความสุขนะโยม บางคนมีเงินเยอะแยะมากมาย มหาศาล แต่ไม่มีความสุข กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไปไหนก็ไม่ได้ไป เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว มีแต่คดี มีแต่เรื่องปวดหัว ไม่มีความสุขนะโยม ยิ้มไม่ได้ อยู่ไหนก็เครียด มีเงินอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีเวลาในการใช้เงิน โยมหาเงินมาทั้งชีวิต แต่โยมไม่มีเวลาใช้เงินเลย มีเศรษฐีหลายคนโยม หาเงินมาทั้งชีวิต ได้ใช้อยู่ครั้งเดียว ตอนที่ใกล้ตาย จ่ายค่าหมอ ค่าโรงพยาบาล จะมีประโยชน์อะไรโยมเอ่ย เข้าใจไหม บางทีอย่าขอแต่เงินอย่างเดียว นะครูบาเป็นพระเนี่ย รู้สึกว่า อ่า ส่วนมากคนมาก็จะมาขอแค่นั้นแหละ ของานเยอะๆ เงินเยอะๆ จะขอไปทำไมโยมงานเยอะๆ วันหลังขอแค่เงินเยอะๆพอแล้ว เขาบอกของานเยอะๆก็เหนื่อยโยม ครูบาไหว้พระทุกวันนี้ของานน้อยๆ เงินเยอะๆ ไม่มีงานมีเงินยังโคตรดีเลยสาธุ อ่า พองานเยอะ โยมก็บ่นไม่มีเวลาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน เอ่อ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้ ไม่มีเวลา อ่า อย่างนี้เป็นต้น อ่า วันหลังขอแต่เงินพอแล้วโยม เราเวลาไหว้พระก็ไม่ต้องขอให้ร่ำให้รวยนะโยม ขอให้รวยอย่างเดียวพอแล้ว พอขอให้ร่ำ รู้สึกว่าขอได้สักพักเริ่มร่ำเลยโยมเลย ร่ำอย่างเดียวรวยไม่ค่อยมา นั่นแหละโยม อ่า ต้องมีจุดพอให้ตัวเอง ถ้าไม่มีจุดพอให้ตัวเองทุกข์จนตาย